การเดินทางท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนี้ คณะของพวกเรามีโอกาสได้เดินทางไปสำรวจเส้นทางน้ำตกใหญ่แห่งหนึ่ง ชื่อน้ำตกแม่เตี๊ยะ ที่อำเภอจอมทอง ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติออบหลวง โดยที่เราเดินทางต่อเนื่องมาจากอำเภอแม่แจ่ม มาพักค้างแรมหนึ่งคืนที่ตัวน้ำตกแม่เตี๊ยะแห่งนี้กิจกรรมการเดินสำรวจน้ำตกร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงครั้งนี้ พี่โต้งซึ่งเป็นหัวหน้าคณะของพวกเราเป็นผู้ประสานงานมา และได้รับความอนุเคราะห์ให้คณะเราร่วมเดินสำรวจเส้นทางในครั้งนี้น้ำตกแม่เตี๊ยะเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ ถือว่าเป็นน้ำตกแห่งเดียวของอุทยานแห่งชาติออบหลวง เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามนักท่องเที่ยวสามารถขับรถเข้ามาท่องเที่ยวได้ และกำลังจะมีโครงการปรับปรุงสถานที่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาพักค้างแรมกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์แห่งนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของพวกเราที่ได้เดินทางท่องเที่ยวชมน้ำตก และธรรมชาติที่สวยงามของน้ำตกแม่เตี๊ยะ อุทยานแห่งชาติออบหลวงแห่งนี้และเมื่อเปิดเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอย่างเป็นทางการแล้ว พวกเราจะกลับมาท่องเที่ยวอีกครั้งในอนาคตอย่างแน่นอนครับ